ผมทำคลิป แผนเทรดสะสมหุ้นไปห้าตัว มี เอ แอล แอล เอ ซี เอ แซด คอตโต้ เป็นหุ้นเล็กสามตัว หุ้นใหญ่มี โอ อาร์ แล้วก็ ดี แท็ก ผมลืมไปหนึ่งตัวครับ ต้องบอกสมาชิกด้วยผมลืมจริงๆลืมไปหนึ่งตัว แล้วก็เป็นตัวที่สำคัญแล้วผม ผมว่ากิจการเขาในถ้าเกิดจบโควิดนะ สินทรัพย์ในมือเขาจะเยอะมากครับ ในราคาที่ถูก เขาจะสามารถทำกำไรได้สูงมากครับ และที่สำคัญกราฟ ยังอยู่ในจุดสะสมด้วยครับนะครับ แต่ก็ไม่ต้องรีบ all in เข้าไปนะ อันนี้คือพูดถึง บี เอ เอ็ม แบม ครับ ดูภาพใหญ่หน่อยครับ นี่ภาพใหญ่เขาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เข้ามาที่ตลาดวันแรกทำแนวรับอยู่ สิบเจ็ดจุดสอง ทำไฮสูงสุดอยู่ สามสิบหก สามสิบหก ไม่ใช่จุดสะสมที่ดีแน่นอนนะครับ จุดสะสมที่ดีตอนนี้เรามองการปรับฐานล่าสุดของเขาเนี่ย สิบห้าจุดหก นะครับ ทำกรอบอยู่ สิบห้าจุดหก กับ ยี่สิบหกจุดสองห้า ครับ ตอนนี้ แนวรับ แรกอยู่ สิบเก้าจุดสาม ครับ แนวต้านใหญ่ๆอยู่ ยี่สิบสามจุดเจ็ด นะครับ เราควรสะสมใต้ ยี่สิบสามจุดเจ็ด เนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับ นะครับ เขาสร้างดอยไว้รอแล้ว สามสิบ กว่าๆนะครับ สามสิบหก นะ สมมุติว่า ทุนไม้แรก อยู่ ยี่สิบ บาทแล้วกันนะครับ ไม้สองของคุณไม่ใช่ สิบเก้าจุดสาม นะ บอกก่อน ไม้สองของคุณมันจะต้องเป็น สิบห้า คือหุ้นแบบเนี้ย มันเป็นหุ้นใหญ่ในอนาคต ราคา ห้าสิบหกสิบ ในอนาคต อ่า อันนี้ผมมองไว้ขนาดนั้นนะครับ คือถ้าเขาขายสินทรัพย์ได้เนี่ย โห เขากำไรพุ่งแน่นอนนะครับ คือผมก็เลยมองว่าถ้าไม้แรกคุณ ยี่สิบ ไม้สองคุณจะควรจะเป็น สิบห้า บาทนะครับ หรือ เอา ระยะย่อเอาเป็น สาม บาทก็ได้ ไม้แรก ยี่สิบ ไม้สอง สิบเจ็ด บาทก็ยังดีครับ ไม่ใช่ไม้แรก ยี่สิบ ไม้สอง สิบเก้า บาทนะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่การสะสมที่ดีนะครับ ไม้แรก ยี่สิบ บาท ไม้สอง สิบห้า บาท ไม้สาม สิบ บาท ถ้าหุ้นกรณีหุ้นลงต่อนะครับ อย่าไปกลัว เพราะว่าเราสะสมหุ้นพื้นฐานดีนะครับ แต่แต่ ถ้าไม้แรก ยี่สิบ บาทเข้าไปแล้ว หุ้นมันไม่ย่อล่ะ จะทำยังไงนะครับ ถ้าหุ้นมันไม่ย่อ ไม้สองของคุณเนี่ย ไม่ใช่ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ไม้สองของคุณต้องเป็น ยี่สิบสาม บาท คือล่นลงมา เป็นระยะเบรกที่ สาม บาทนะครับ แล้วก็ไม้สามของคุณถ้ากรณีหุ้นไม่ย่อนะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบหก บาทนะครับ มันก็จะทำให้ทุนเฉลี่ย สวย เพราะเราเริ่มไม้แรกที่ต่ำถูกไหมครับ นะครับ ยกเว้นกรณีหุ้นย่อเนี่ยหรือว่าตลาดลงแรงๆในเหมือนในช่วงนี้ครับ เราก็ เราก็เผื่อใจไว้ได้ แต่ถ้าคนถือหุ้น ในราคานี้ด้วยจุดมุ่งหมายที่ว่า หุ้นพื้นฐานดีสะสมในราคาต่ำและไม่เครียดนะครับ คุณก็สามารถซื้อไม้แรกใน ยี่สิบ บาทได้ ไม้สองใน สิบเจ็ด บาทได้ แล้วก็ลบลงมา สาม บาทนะครับ ก็เป็นแบบ สิบสอง สิบสาม บาทในไม้สามอะไรประมาณนี้ครับ ถ้ากรณีหุ้นมันลงนะ หุ้นมันลงนะนะครับ คือในราคานี้มันเขาเรียกกันนะ รายย่อยไม่ค่อยสนใจหรอก รายย่อยไม่ค่อยสนใจ ยิ่งหุ้นไม่มีข่าวเขายิ่งไม่สนใจกันไหนเลยนะครับ แผน บี เอ เอ็ม อีกหนึ่งตัวครับ เป็นแผนสะสมอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ผมลืมนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ นะครับ ลืมครับ ตัวนี้เป็นหุ้นใหญ่แผนสะสมอีกหนึ่งตัวครับ นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ บี เอ เอ็ม หุ้นธุรกิจดี สินทรัพย์ เขาเรียกอะไรนะ สินทรัพย์มี ไม่มีความเสี่ยงนะครับ สินทรัพย์ต้องแบบว่าเขารับสินทรัพย์จาก รายใหญ่มาปล่อยนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะวงเงินเยอะ เขาอาจจะซื้อได้ถูกก็จริง แต่เขาต้องซื้อจำนวนเยอะนะครับ นะครับ แต่สินทรัพย์เนี้ยมันมีการประกัน มันมีการประกัน เขาอาจจะรับจากธนาคารอะไรประมาณนี้ คือไม่ใช่ว่าหาสินทรัพย์ที่ไม่มีมูลค่าแล้วซื้อมาถูกๆ แล้วเพื่อมาปล่อยไม่ใช่ครับ เป็นสินทรัพย์ที่มีประกันนะครับ บี เอ เอ็ม ก็ถ้าเกิดคนอยู่โซนกรุงเทพก็น่าจะเห็นตัวบริษัทนะนะครับ โอเค บี เอ เอ็ม ก็ประมาณนี้ครับ คนสนใจก็เป็นแผนสะสมระยะยาวครับนะครับ ก็ลองพิจารณาดูกันครับ ขอบคุณครับ